อันนี้ไม่รู้ต้นน้ำอะไรนะเป็นพุ่มๆอยู่ อันนี้ตำลึง แต่ที่สวยกว่านั้นก็คือ ตัวนี้อันแอน ไม่รู้เขาเรียกว่าต้นอะไร ดองดึงหรือเปล่า ดาวดึงไม่แน่ใจ เป็นทั้งยาด้วยเป็นทั้ง สมุนไพรแต่มันก็มีพิษนะใช้ไม่เป็นนี่อันตรายเลยนะ ไม่รู้ส่วนไหนมันเป็นยา มันมีลูกมีดอกมีลูกด้วยสวยสวยอันตราย มีทั้งคุณทั้งโทษ เกิดอยู่ด้วยกันเต็มเลย บางที่บางแห่งเขาเอาไปเป็นไม้ประดับได้นะนี่